นะคะ
<chuckles>
น่ารัก
ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์
ค่ะคอมเมนต์
ที่ฟูใจแล้วก็เป็นประโยชน์
นี่ ใช่แล้วคอมเมนต์ให้ตลอดนะคะ
ค่ะใช่
เนี่ยเปิ้ลพุทธวจนะนะคะนี่ค่ะ
ค่ะอ่านทุกคอมเมนต์เลย
ค่ะน่ารักขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆเลย
อยากมาอยากมา อยากมาแต่ว่า
ทุกๆทุกๆคำแบบฟูใจ
ค่ะ แต่นี่ไม่ได้คอมเมนต์ให้คนอื่นคอมเมนต์บ้าง ให้คนอื่นเขาคอมเมนต์บ้าง
อืม ไม่เป็นไรได้หมดรับได้
ค่ะ
<chuckles> เยอะๆยิ่งชอบ <chuckles>
ไม่ใช่เพราะทุกวันมากเลยอ่ะ คอมเมนต์แล้วคุณ
ทำยังไงล่ะก็ลงทุกวัน <chuckles>
ค่ะ แล้วก็คอมเมนต์แล้วคุณมีก็ลงให้ทุกวันเลยสาธุ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ดูแลพระอาจารย์
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณคอมเมนต์
เพราะว่าตอนนั้นดูในรายการอุปถากอ่ะที่พันเตมาค่ะพูดถึงพระอาจารย์อ่ะ
ค่ะ
ร้องไห้ตลอดเลย ถ้าไม่มีคุณตาดูแลพระอาจารย์โอ้โหแบบ บอกตรงก็เพิ่งมารู้พุทธศาสนานะคะไม่ได้นานเลยค่ะ ดูใน YouTube ตอนนี้ ลูกสาวก็เป็นเด็กดีมากพอได้ฟังพระอาจารย์แสดง
โอ้อนุโมทนา
ก็พามาด้วยค่ะ
น่ารักจังเลยได้ฟัง
แต่ก่อนดื้อมาก แต่บางทีขึ้นเยอะ
เนาะ คำสอนนะที่สุด
ก็ ค่ะ ที่บอกว่าบุตรอันเป็นที่รักเนี่ย คือเขาได้มีสุตตะแล้วค่ะอย่างน้อยอ่ะถูกไหมเขาก็จะทุกข์
เนาะเนาะ เนาะเขาก็มีอาวุธอืม
ใช่เขาจะมีความทุกข์น้อยลงนะคะเนี่ย
อืม เขาจะมีอาวุธของเขาเอง
ที่เป็นใช่คือเราก็พร่ำสอนนะคะพร่ำสอนบอกนะเวลามาเพิ่งมาอยู่ด้วยกันไม่กี่
ก็ทำหน้าที่แม่ไง
ค่ะเพิ่งมาอยู่ที่นี่
ห้ามเสียจากบาป
ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองเราก็ทำหน้าที่เราบอก
ค่ะ ค่อยๆอ่ะ
ห้ามเสียจากบาปกับลูกๆ
แต่คุณมีเนี่ยเก่งมากเลย
<chuckles>
ทั้งดูแลมารดาบิดา แล้วลูกๆก็น่ารัก
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
รายการนะของลูกก็ดีมากเลย นะคะ
<chuckles>
ก็ติดตามตลอดดูตลอด
ขอบคุณค่ะ
ตื่นมาก็ต้องดูเลย
ขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆเลย
บางที มืดอ่ะตีหนึ่งตีสองยังเม้มอยู่เลย <laughs> อาจารย์คามาตลอดนะคะ
อนุโมทนา
ตั้งแต่โควิดเลยค่ะ
ค่ะเนาะ
นั่นแหละบางทีมันเด็กก็แต่ก่อนก็ไม่ค่อยได้ลงนะคะไม่ค่อยได้ลง เนี่ยจนทีนี้ท่านบอกว่าให้ ได้เห็นนะก็เลยเริ่มมาลงให้คุณตาเห็น
ใช่
แต่เราก็ทิ้งไปแต่เราก็ทิ้งไป
จะได้รู้ ค่ะอนุโมทนาค่ะ
เดี๋ยวจะพยายามเหมือนพระอาจารย์ว่าจะทำทุกวันอย่างเงี้ยละความตระหนี่ค่ะ
ค่ะ
เปมานะคะ
น้องๆเริ่มขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเปมากค่ะ
เปมานะคะ
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากๆ
เต น่ารัก
<chuckles>
ดูรายการอุปถาคันเตที่คุณเอ๋เขานั่นน่ะ
อืม
ร้องไห้เลยอ่ะแบบว่าเรียกพระอาจารย์ป่วยมาตลอด
เนาะมันเป็นเช่นนั้นใช่
เปิ้ลร้องไห้ตลอดเลยนะ พอมีคุณตาดูแลพระอาจารย์อ่ะ คงจะมีวันนี้แน่เลย คงจะโอ้ต้องถูกแน่เลยเฮ้ยออกจากสังสารวัฏแน่เลย
<chuckles> <chuckles> ได้แล้ววันนี้ได้แล้วพระอาจารย์ท่านก็ขยันขยันค่ะท่านก็เพียรบอก <chuckles>
ขอบคุณ ได้แล้วนะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ได้ค่ะน่ารัก
เพียรบอกสอนลูกศิษย์
วันนี้ก็เลยแบบ